ดูดวงสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ ครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาของท่านยิ่งใหญ่ยิ่งนัก ครับผมท่านว่าหรือไม่ครับ ครับผม ถ้าดูถูกดวงชะตาตัวเองก็สุดแล้วล่ะ ครับผมทำอะไรไม่ได้แล้ว ครับผมคนเราห้ามดูถูกดวงชะตาตัวเอง ครับผม ห้ามดูถูกห้ามเหยียดหยามศักดิ์ศรีตัวเองมันยิ่งใหญ่นัก ยิ่งเป็นสายลายมือกากบาท มีเทพประจำตัว ครับท่านเคยเห็นพวกแบบที่ไปรับขันรับผีรับองค์อะไรเข้ามาไหม ครับผมเขาด่าตัวเองไม่ได้นะ ครับผมเขาด่าตัวเองเขาพินาศนะครับผมเขาโดนเล่นงานนะ ครับผมแต่ว่าเราไม่ได้เป็นพวกนั้น นะครับผมเราเป็นสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจเปรียบเสมือนเรามีเทพมีองค์ มีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ครับผมและหมอซันขออนุญาตเปิดไพ่ก่อน ครับเราต้องเสี่ยงทายนะของพวกนี้มันสื่อไม่ถึงหรอก เขาหลบ ครับเราเสี่ยงทายขึ้นมาก่อน ครับไพ่เป็นอะไรครับสี่หูสี่ตาธาตุไฟ นะครับธาตุไฟธาตุทอง ครับธาตุทองก็โลหะเนี่ย นะครับผมเพราะฉะนั้นความร้อนแรงมันเกิดขึ้น ท่านว่าไหม ครับผมสายและมือกระบาดร้อนแรงไหม ครับวาจาสิทธิ์เหมือนกับคนมีองค์ไหม พูดแช่งใครนี่คนนั้นก็โอ้โหร้อนเป็นไฟนะ ครับผมนะครับแต่ถ้าแข็งกลับ ก็ไม่แน่นะสู้ได้นะ ครับผมเพราะฉะนั้นแช่งดูให้ดีไปแช่งจอมขมังเวทเข้า ครับผมเขาก็เผาเรากลับ <laughs> ครับผมครับผมไปแช่งหมอดูอย่างเงี้ยครับผมวันๆไม่ทำอะไรนั่งเสกพลัง <laughs> นั่งเขียนยันทั้งวันนั่งเป่าไพ่ทั้งวัน ครับผมแช่งมาเขาแข็งเขาก็เป่ากลับเลยครับ ครับผมแต่ว่าแข็งกับแข็งเจอกันทีนี้ร้อนรุ่ม ครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาเราตีความหมายก่อนครับสี่หูห้าตาคืออย่างรู้ทุกอย่าง ครับผมเห็นทุกทิศอะ ทุกทิศทุกทางทุกลักษณะท่าทางนิสัยครับผมสิ่งที่จะแอบไปทำอะไรรู้หมดเลยเว้ย ครับผมรู้ได้ยังไง ครับผมเป็นตาทิพย์เหรอไงเป็นเทวดาอะไรไง ฮะโกหกเหรอครับสิบแปดมงกุฎนะวะเนี่ย แม่อย่างรู้หมดเลยมีองค์เลอะแม่ว่าไปทั่ว ครับผมเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นครับผมถ้าท่านเป็นสายและมือกระบาดท่านไม่เชื่อไม่ได้ ครับผมครับมีองค์ ตายแล้วสูญเลอะเทอะแล้วอาจารย์ ไม่มีใครห้ามท่านครับ ไม่มีใครห้าม เพราะว่าเรื่องพวกนี้มันไม่เชื่อ มันไม่เชื่อ ไม่เห็นกับตา ไม่เชื่อ ครับผม แต่ว่าในเมื่อท่านเป็นเซนส์ มี sixth sense มีลางสัมผัสพิเศษ เป็นคนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ หมอซันก็จะตีความทันที คุณรับสื่อ สื่ออะไรอาจารย์ สื่ออาถรรพ์ สื่อเรื่องราวเร้นลับ สื่อสิ่งอัปมงคล สิ่งจังไร สิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง คุณสื่อติดหมดเลย สื่อติดหมดเลยนะผม และอย่างรู้เรื่องราวเร้นลับ เรื่องราวอาถรรพ์ อย่างรู้เรื่องราวต่างๆ รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า เหมือนมีของดี มีเมฆจิต นะมีเรื่องราวต่างๆ เข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบกระซิบข้างหู เฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี่มันหลอกมึง ครับผม แต่กระซิบข้างหู จริงหรือไม่จริงหรือเปล่าไม่รู้ ไอ้ผีที่หลอกที่กระซิบข้างหู มันก็หลอกท่านอีกทีหนึ่ง หรือว่ามันรับข่าวสารผิดมาก็ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆท่านก็ต้องใจเย็นๆ ไม่ตีความ โอ้โห ฉันได้ยินแล้ว ผีมันบอกฉัน ตีความผิดทีนี้ จากคนถูกกลายเป็นผิด จากผิดกลายเป็นถูก ครับผม ไอ้นี่มันทำของใส่ฉัน ไอ้นี่มันทำนี่ใส่ฉัน นี่มันไม่ใช่ ตีความผิดได้ ครับผม แต่เพราะฉะนั้นท่านต้องดู ครับ ทวยเทพของท่านดีๆ แล้วจำเสียงให้แม่น ครับ พวกนี้มีเสียงเปลี่ยนไม่ได้ นะครับผม เปลี่ยนไม่ได้ เสียงต่อให้เรียกเป็นเสียงตัวคุณ ก็เป็นเสียงของเขาอยู่ดี ครับผม เป็นเสียงของเขา มันเปลี่ยนไม่ได้ เสียงหมอซันจะไปเปลี่ยนเป็นเสียงคนอื่นได้ไหม หมอซันเรียกคุณ คุณ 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 อันนี้เสียงหมอซัน หลอกไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นครับผม สายลายมือกระบาดในเมื่อท่านมีหูทิพตาทิพมีญาณอย่างรู้มีทุกสิ่งทุกอย่างเป็น sixth sense ลางบอกเหตุรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า เมื่อคืนเพิ่งฝันนะครับผมว่าภาพเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นจะเกิดอุบัติเหตุตรงนี้ ครับเดินมาอีกทีเจอแล้วเฮ้ยเมื่อคืนเพิ่งฝันว่ะ ครับผม นั่นเขาเรียกว่าเพิ่งเริ่มต้น นะเพิ่งเริ่มต้นมีจิตสัมผัสพิเศษมีเรื่องราวเร้นลับเรื่องราวอาถรรพ์เพิ่งฝัน แต่ส่วนมากจะเกิดขึ้นจากอะไร สิบขวบ สิบหกขวบ ยี่สิบเอ็ดขวบ มันเป็นช่วงชะตานะ มันเป็นช่วงชะตานะครับ สามสิบขวบ ครับ สามสิบยังถือว่าเป็นขวบอยู่นะ แล้วถ้าสี่สิบเริ่มไม่ใช่ขวบแล้ว เริ่ม เริ่มจะกลายเป็นจอมขมังเวทแล้ว นะครับผม มันตามอายุนี่แหละนะคนเรามันตามอายุเลย นะครับผม เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นในดวงชะตาของท่าน ท่านก็ต้องดูตามแบบแผนประเพณี ว่าท่านมีทวยเทพองค์ไหน เดี๋ยวท่านจะรู้เอง นะครับผมก็ต้องดูสังเกตเอาเอง แต่เปิดไพ่เสี่ยงทายเสี่ยงพลาดได้ไหม พลาดได้ ก็บอกแล้วมันจะแม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ถ้าแม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมอดูเป็นเทวดาไปแล้ว หมอดูไม่เปิดเลยวันนี้จะจะหุ้นจะขึ้นหรือจะลง <laughs> เปิดเลย ครับผมแล้วไม่ต้องทำมากินแล้วนั่งนั่งดูญาณทิพย์รู้หมดแต่ว่าถามว่ารู้ได้ไหมรู้ได้ เอาครูบาอาจารย์นั้นพูดว่ารู้ได้ เลขยังออกมาเป๊ะๆเลยนะไอ้พวกนี้เป็นของเด็กเล่น ครับผมท่านว่าอย่างนี้ของเด็กเล่น นะครับผมแต่เราเราก็ต้องค่อยๆทำตามครูบาอาจารย์สอนไปเรื่อยๆนะครับพระอยู่ในอกนะผมให้ภาพลอยขึ้นมานะครับโสสัตตพิญโย นะผมค่อยๆสวดไปเรื่อยๆบรรจงคำภาวนาของเรา ให้เกิดผลความตั้งมั่น นะครับผม นะครับให้เกิดผลความตั้งมั่น เกิดภาพขึ้นมาครับผมจะเป็นสายลายมือกระบาดแต่ว่าไม่ฝึกกรรมฐานเลย ไม่ได้ นะครับ ไม่ได้ เป็นสายลายมือกระบาดไม่ฝึกกรรมฐานเลยไม่ได้ ครับผมต้องฝึก นะครับผมไม่ฝึกเองเสร็จแน่ๆนะครับผมเพราะว่าโชคชะตาสายลายมือกระบาดมีอยู่สองหนทางหมอซันตีความทันทีเขาเรียกว่าดาบสองไขว้ นะครับผมดาบสองไขว้มีอยู่สองหนทางคืออะไรบ้างหนึ่ง นะครับผมไปทางด้านลบ สองไปทางด้านบวกด้านบวกแน่นอนต้องไปกรรมฐานแน่นอนก็คือพระพุทธองค์ นะครับผมด้านลบก็คือ ผี นะครับผมเรียกผีมา พอผีมานี่รวยเลยดีใจ ผีมาผีมันทำให้ฉันรวยผีมันทำให้ฉันเป็นเศรษฐี อภิมาเศรษฐีเป็นเถ้าแก่เนี้ย นะครับผมมีเงินมีทองนะครับผมแช่งใครแล้วเกิดผล แช่งให้มันพินาศแช่งให้มันตายมันก็ตาย แช่งให้มันถูกไฟเผาไฟคอกมันก็ถูกไฟคอก แม่มันสนุกเหลือเกินแช่งให้มันเครียด มันเครียดมันก็กระโดดลงไปในน้ำ นะครับผมแช่งให้มันนะครับผมวิปลาสนะครับผมมันก็เกิดความวิปลาสเกิดขึ้นแช่งให้มันลื่นหัวฟาดพื้นตาย มันก็เป็นไปตามนั้นโอ้โห ผีมันเก่งจังเลยนะเนี่ย นะครับผมผีมันเก่งมากนะ นะครับผม มันเป็นผีในลักษณะกึ่งเทพ นะพวกนี้มันเป็นผีกึ่งเทพนะผีธรรมดาทำไม่ได้ นะครับผมผีธรรมดาทำไม่ได้ นะครับผมเพราะฉะนั้นท่านต้องดูของท่านเอง นะครับดูของท่านเองว่าตกตำแหน่งอะไรถ้าเป็นไม่ได้เปิดไพ่เอา ท่านก็เปิดไพ่กันมัน สี่หูสี่ตา ครับผมกึ่งผี <laughs> เป็นเทพนะ ครับผมนะดลบันดาลโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา นะครับโดดบันดาลโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาไม่มีผีตัวไหนแล้ว นะครับ ที่ จะวันๆไม่ทำอะไร นะผมโกรธเกลียดอาฆาตหมอซันตีความเป็นปีศาจ นะผมพวกนี้มันคือปีศาจ ถ้าท่านสู้กับปีศาจอยู่หมอซันบอกไว้เลย สู้ไม่ได้ ตัวใครตัวมันครับ สู้ไม่ได้ นะผมแต่ท่านป้องกันได้ ครับผมป้องกันได้ก็คืออะไรครับหนี เราหนีไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกล ปิดสื่อทุกสิ่งทุกอย่างอย่าให้เขามาสัมผัส แม้กระทั่งโทรมานะครับผมพวกนี้มันเป็นสื่อเรื่องราวเร้นลับมันเป็นปีศาจอาถรรพ์ ครับผมสู้ไม่ได้ เอาเอาอะไรสู้ ครับผมกรรมฐานไหม ครับกรรมฐานหลวงพ่อปานวัดบางนมโคท่านก็กล่าวไว้แล้ว นะผมสู้ในระยะเวลาที่ท่านนั่งกรรมฐาน กำลังทรงฌานอยู่ไม่ว่าจะเป็นกะฌานที่เริ่มต้นคำนิกะสมาธิเมื่อได้เห็นดวงไฟดวงแก้วแสงสว่างหรือองค์พระลอยอยู่ที่หน้าอก นะผมณเวลานั้น นะผม สิ่งชั่วร้ายสิ่งอัปมงคลจะไม่สามารถเข้ามาก้ำกายในระยะสองวา สามวาหรือสองวาเนี่ยหลวงพ่อท่านกล่าวไว้ เราฟังมาจากหลวงปู่ฤาษีครับ เราเข้ามาไม่ได้จริงๆนะผมแต่ว่าเมื่อออกจากกรรมฐานปุ๊บมันมาทันที <laughs> มันออกปุ๊บมันมาปั๊บ นะผมมันมาปุ๊บมันมาปั๊บมันไปปั๊บนะผมดวงเราก็ร่วงธุรกิจการงานการเงินนะผมเหมือนโดนกลั่นแกล้งเหมือนโดนกระบองด้วยกระบองเขาเรียกว่ากระบองจีน ฟาดลงมาที่หลังคาวัด ปึ้ง นะผมภาพในนิมิตนะภาพในฝัน นะผมเข้ามาฟาดลงมาปุ้มธุรกิจพังพินาศ นะผมพวกนี้มันคือพวกผีปีศาจ มันคือปีศาจคือวันๆไม่ทำอะไร จิตใจมันจะน่ากลัวแล้วมันก็จะยิ้มแย่ๆยิ้มเหมือนว่า ครับผมใครก็เห็นคอมเมนต์บอกหมอซันด้วย อาจารย์ผมเห็นมาแล้ว ครับผมพวกนี้มันจะแฝงเข้าไปในจิตใจเบื้องลึก จนเจ้าของเนี่ยเจ้าของร่างไม่รู้ตัว มันจะแอบยิ้มเว้ย เอาหมอซันเคยเห็นในในคลิปคนหนึ่ง นะพวกไอ้นั่นต่างประเทศนะไม่ใช่ประเทศไทย ประเทศไทยก็มี ครับผมมันแอบยิ้มเว้ยหมอซันไอ้ยา ไอ้นี่โดนผีเข้า ครับผมมันโดนผีเข้าครับ นะครับมันจะแอบยิ้มพวกนี้มันจะแฝงอยู่ในกายเรากายสังขารของเราเพราะว่าอะไร ครับผมคนพวกนี้ส่วนมากรวยด้วยนะ เพราะอะไรผีมันจะให้รวย ถ้าไม่งั้นถ้าถ้าถ้า ถ้าเขาไม่รวยผีมันจะลำบาก ผีมันจะให้รวยเพราะอะไรต้องเลี้ยงกายสังขารมันให้ดี นะผมแต่ว่ามันจะแฝงเอาไว้ แฝงมันจะแอบยิ้ม ยิ้มคอยเยาะคนอื่น ยิ้มคอยกลั่นแกล้งคนอื่น พวกนี้จิตใจ หมอซันใช้คำว่าวิปลาส เป็นบ้านั่นเอง พวกจิตใจวิปลาสมันก้ำกึ่งแล้ว นะผมยิ้มคอยแช่งคนอื่น วันๆไม่ทำอะไร นะผมพูดผีปีศาจวิญญาณร้ายคอยแช่งคนอื่น คอยอาฆาตอาฆาตแค้นเรื่องราวต่างๆเพราะฉะนั้นท่านแยกให้ดีนะ อาถรรพ์กับโดนกลั่นแกล้งไม่เหมือนกันนะ ท่านต้องดูให้ดีนะเป็นสายลายมือกระบาดเพราะยังไงสายลายมือกระบาดเจอแน่เจอแน่หมอซันทำนายเองเจอแน่แน่ เองไม่รอดแน่ ครับผมแล้วเราจะสู้ยังไง นะครับผม ครับสู้ยังไงเราก็ต้องดูไงครับ ดูว่าท่านกำลังสู้กับใคร นะครับผมครับผมและ ครับผมสิ่งเหล่านี้มันรู้วันเดือนปีเกิดเราเปล่า ครับผมมันไม่รู้ครับผมส่วนมากไม่รู้ ไม่รู้ก็โดนอยู่ดีแต่ว่าจะเบาหน่อย นะครับผมนะมันจะส่งมาไม่ถึงถ้ามันไม่รู้วันเดือนปีเกิด ถ้ามันไม่รู้ลายมือเรามันเอาลายมือเราไปแช่งก็ได้นะ งั้นอย่าให้ใครมั่วซั่วให้หมอซันได้คนเดียว ครับแต่ช่วงนี้ไม่รับนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นเขาเรียกว่าต้องปิด ปิดหู ปิดหูตรงนี้ <laughs> ปิดหูปิดตาปิดจมูกปิดปากปิด ตูด นะขออนุญาตใช้คำว่าตูดนะครับ ปิดทวาร นะครับปิดให้หมดรูขุมขน ครับปิดด้วยอะไรคาถาครับ ครับผม ปิดด้วยคาถา นะสังขาวิญญาตาโจ แล้วแต่ท่าน ครับผมเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณ ครับผมลบหลีกให้เป็น ทวยเทพที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาวิงวอนกราบไหว้ให้ดี ครับท่านจะคอยช่วยเหลือปกปักคุ้มครองรักษา ครับผมถ้าวันไหนเองไม่เชื่อเรื่องพวกเรื่องราวเร้นลับเมื่อไหร่ ชีวิตก็จะพังพินาศแต่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่เชื่อแล้วพูดเยอะ นะครับผมก็ต้องปิดวาจายกเว้นหมอซันนะบอกแล้วอาจารย์พูดทำไม ว่าอาจารย์ต้องพูดในคลิปเฮ้ย ต้องพูดแล้วไม่ไม่พูดแล้วก็จะพูดยังไงจะพูดพูดอ้ำอ้ำเออเฮ้ยเฮ้ยพูดไม่ได้พูดไม่ได้ อย่างเงี้ยเราปิดปากไว้เหรอ ครับผมมันปิดไม่ได้ครับผมเราพูดในคลิปเราเป็นสะพานบุญ นะครับเราเป็นสะพานบุญอย่างเดียวใครจะเชื่อไม่เชื่อมันไม่ใช่เรื่องของหมอซัน หมอซันมีหน้าที่อย่างเดียวพูดไปเรื่อยๆอยากพูดอะไรก็พูดครับอยากจะพูดทำคลิปอะไรก็หมอซันก็จะพูดขึ้นมา พูดและถือว่าเป็นสะพานบุญ ครับผมเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่ครับแต่ว่าส่วนมากคนเขารู้กันอยู่แล้วครับคนไทยไม่ได้โง่ ฟังสองทีก็รู้ผมผ่านมาหมดแล้วอาจารย์ ใช่นั่นแหละ เราเป็นกลุ่มกันไง นะครับผมผ่านมาแล้วเราก็ช่วยกันแก้ไขไอ้คนไม่รู้คนเขาเรียกว่าเริ่มต้นใหม่ก็ช่วยบอกเขาหน่อยก็แค่นั้นครับแต่เราไปยุ่งไม่ได้ไงเราก็บอกผ่านคลิปไง ครับผมเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันปิดหูปิดตามันมีตาทิพย์มันมีเรื่องราวลี้ลับครับผมบางคนฟังตาทิพย์มันอาจจะเลอะเทอะก็เรื่องของเขา ครับผมมันมีจริงเรื่องตาทิพย์เนี่ยอย่างรู้เนี่ยตาเนี่ยไปเห็น ไปเห็นภาพขึ้นมา อย่างรู้ไม่เชื่อก็ไปฟังหลวงปู่แล้วกันหลวงปู่สิงห์ดำ ครับผมเราก็เป็นแค่ครับผมเราเป็นลูกศิษย์เราก็ต้องอวดดีเราไม่ได้อวดอวดเลวหลวงปู่บอกอวดดีก็แล้วไป ครับอวดเลวเนี่ยชั่วอวดชั่ว อวดชั่วคืออวดไปทำกรรมชั่ว อวดทำกรรมเลว พูดถึงพูดถึงหลวงปู่อย่างหลวงปู่มาเคาะหัว ไหว้หลวงปู่ก่อน ครับผมเพราะฉะนั้นเราอวดดีอวดดีก็คืออวด บอกกล่าวกัน บอกกล่าวกลุ่มของอะไรสายเรื่องมือกบาทเราเป็นเพื่อนรักกันนะรักหมอซันนะจ๊ะ <laughs> รักหมอซันทุกคนนะจ๊ะ ครับเจอหมอซันครับผมทักหมอซันได้เจอหมอซันได้ทักทักได้ อย่าทักแล้วหมอซันจะเออเออนี่นะ เพราะเวลาเดินอยู่คนเดียวมันกงกงคิดไปเรื่อย ครับผมทักหมอซันอ่ะเออเออเออ งงงง งงหมอซันเป็นอะไรมากเนี่ย กำลังกงกงอยู่ หลงทางอยู่ส่วนมากจะหลงทางมีคนมาทักด้วย หมอซันหลงทางอ้าว เออจำหน้าได้จำหน้าได้อาจารย์ อาจารย์ลงในเฟซนี่ เออลงในเฟซด้วยลงในเฟซด้วย ครับผมเพราะฉะนั้นทักกันได้ครับผมแต่ นะครับผมนะครับผมอย่าเพิ่งคุยเรื่องพวกนั้นกับหมอซันนะครับผมตอนตอนเจอกันเราไม่คุยเรื่องพวกนั้น นะครับผมเพราะว่ามันเป็นสื่อนะครับ ครับโชคชะตาในเมื่อท่านมีสิ่งเหล่านี้แล้วป้องกันเรื่องราวลี้ลับเรื่องราวอาถรรพ์ ท่านก็ต้องปิดเป็น เราก็ต้องปิดพุทธัง ที่พึ่งของเราบอกหมอซันบอกก่อนที่พึ่งของเราที่พึ่งกลุ่มของสายและมือกาบาลของเราคือ พระพุทธองค์ นะครับคาถาเวทมนต์เราต้องพึ่งพระพุทธองค์ อย่าไปพึ่งผี ข้าพเจ้าขอปิดด้วยอำนาจ ผี <laughs> ไม่เอา ผมอย่าอย่าใช้ผีไม่เอา ใช้ผี ผีก็เหมือนกับคนน่ะนะผมแต่ท่านกำลังเลี้ยงนักเลงอยู่ นะท่านเลี้ยงนักเลงไม่เอา ท่านเลี้ยงนักเลงอ่ะ นักเลงเป็นยังไงสมัยก่อนท่านเคยอยู่ท่านใครเกิดทันบ้างอายุเก้าสิบนักเลงโคตรเยอะ เดินไปกอดไปหน้าปากซอยพี่พี่วินมาแล้วพี่วินนี่คือคุมวินนะครับไม่ใช่พี่วินเหมือนสมัยนี้นะ แล้วพี่วินสมัยนี้น่ารักทุกคนนะถ้าเป็นคุมวินนะครับ เดินเข้ามาตบภาคเลย เฮ้ยตีไปไหนวะ หมอทันเจอบ่อยนะ ตีไปหน่อยนะครับตีไปไหน หวัดดีครับพี่ เดินไปหน้าปากซอย อ๋อใช้ได้ใช้ได้ไอ้นี่ใช้ได้เพราะเราเราอยู่เป็น หมอซันอยู่เป็นยุคเก้าสิบเข้าใจกันเจอไปไหนนะเจอนักเลงนะหมอซันก็เห็นไม่ก็ไม่เห็นตีไม่เคยตีหมอซันสักที ครับแค่ยกมือไหว้ ครับผมเจอเฮ้ยหน้ากวนตีนนี่ว่ะ สวัสดีครับพี่ เออไปได้ใช้ได้ ครับผมเจอเด็ก อินมาถือถือมีดมายาวนิดนึง หัวตัด เฮ้ย ไปไหนวะ ส่วนมากจะเจอคำนี้ <laughs> ไปไหนวะ สวัสดีครับ ไม่มีอะไรครับผมนี่ผมเดิน เบอร์พี่ อยากกินอะไรซื้อน้ำให้เขาถุงไปไปได้ไปได้ มันไม่มีอะไรนะมันฟังเหมือนดูในหนังแล้วมันโอ้โหแม่ ตีกันขนาดหมอซันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เราไปไหนเราเจอยกมือไหว้ เดินเดินต่อต่อต่อ ก็คือคนที่โดนก็คือ คงไม่ยอม หมอซันว่าอย่างนั้นหมอซันก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเรียน ครับผม แต่ว่าคงคนทนที่โดนมันคงไม่ยอมมาประมาณที่เขาเข้ามาสิครับประมาณนี้ ครับผมแต่เราไปไหนเรายกมือว่าอ้าครับสวัสดีครับ เจอพี่วินเจอนักเลงสวัสดีครับ ครับก็ไม่มีอะไรเราก็เดินต่อผมก็อยู่เป็นไงยุคเก้าสิบก็เป็นอย่างนี้ ครับผมเขาตีกันเราก็ยืนดูเฉย โอ้ไม่มีอะไรยุคเก้าสิบก็เป็นอย่างนี้ครับถือโซ่อันใหญ่ๆฟาด ก็มองไม่มีอะไรเขาตีกันก็เฉยไม่ตกใจเพราะเห็นผมเป็นปกติ ผมนั่นมันยุคเก้าสิบ นะครับผมครับและผีก็เหมือนกันนะ ครับผมพอเจอเรื่องราวเรื่องราวเร้นลับเรื่องราวอาถรรพ์เราก็ยืนเฉยเพราะรู้มัน ถ้าเราวิ่งอ่ะเราจะโดน เรากลัวเราจะโดนแล้วเจอผีเราก็เฉยอ๋อเหรอ อ๋อเออ เองอย่ามายุ่งกับข้าแล้วกัน แค่นั้นเองนะผมเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง นะผมไม่ได้ไม่จำเป็นต้องกลัวนะผมเราแค่อยู่เป็น นะครับผมเรารู้ว่ามันมีจริง นะผมในเมื่อท่านเป็นสายและมือกบาล นะผมท่านอยู่เป็นท่านปิดเป็นท่านหลบเป็น นะผมอาจารย์เขาทำของใส่หนูท่านก็ปิดเลยปิดเป็นอยู่เป็นหลบเป็นอยู่ได้สบาย เหมือนหมอซันเปรียบให้ท่านฟัง อยู่ยุคเก้าสิบโอ้โหนักเลงเต็มไปหมด เปรียบเสมือนให้ท่านฟังท่านเป็นเป็นสายและมือกบาลท่านเดินไปไหนท่านก็เจอนี่อาถรรพ์นี่ของไอ้นี่ก็เล่นของ ไอ้นี่เต็มไปหมดเลยที่เลี้ยงผีถือขวดมาเลย ครับผม ครับผมถือมาเลยครับผมครับยิ่งสมัยก่อนนี่เต็มเลยครับผมขึ้นไปบนเขาขับรถขึ้นไปมันก็เดินเล่นน่ะแล้วผู้ใหญ่เขาก็ไปเที่ยวกัน เราก็เดินเล่นนะยายขายอะไรวะ ครับผมอ้อนี่ขายนี่ ขายอย่างนี้ขวดอย่างนี้ อันนี้อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกผมเอามาเอามาเปรียบเทียบไปฟังอย่างอย่างนี้บนเขาแต่ไปหมดเชียงใหม่ ครับสมัยก่อนนะยุคเก้าสิบนะนะครับผมเป็นดินแดงขับขึ้นไป ยุคแปดสิบนั่นไม่ใช่ยุคเก้าสิบนะ ครับผมขับก็ไปดินแดงขายกันเต็มไปหมดขวดอะไรลง ยี่สิบบาทสาวบาทสาวบาทฟังไม่ออกแต่รู้ว่าสาวแปลว่ายี่ สาวบาทจำแม่นนะครับผม นะครับผมเพราะฉะนั้นสายลายมือกบาทถ้าท่านอยู่เป็นนะครับผมเจออะไรก็ยกมือไหว้มันได้ ผีก็ผีเลย สวัสดีครับ ครับหมูเห็ดเป็ดไก่ไหมครับ ครับกระดาษเงินกระดาษทองไหมครับ แผ่บุญไหมครับ ครับผม เออ ไป แค่นี้เอง เราอยู่เป็นก็เรียกอยู่เป็น นะครับผมนักเลงมีทั่วประเทศสมัยก่อนนะสมัยก่อนนะสมัยนี้ไม่พูดถึง <laughs> สมัยนี้ไม่มีแล้ว นะผมมันหมดยุคแล้ว ยุคเก้าสิบนะโอ้นักเลงมีทั่วประเทศไทย เดินไปตรงไหนคนนี้โดน โทษนะ ยุคประมาณ แปด แปดเจ็ดของท่านจำได้เด็กตัวเล็กๆมีคนนอนสูบฝิ่นอยู่เลย ยุคนั้นนะยุคนั้นนะ <laughs> ไม่ได้พูดถึงยุคนี้ นอนสูบฝิ่นมีลุงตัวใหญ่มากนอนสูบฝิ่นอยู่ตรงตลาด แล้วก็นั่งมองก็นอนนะเขาก็นั่งอยู่ตรงนั้นยุคนั้น นะครับผมนั่งอยู่ตรงนั้นเราก็อยู่เป็นเราก็มองนะครับผู้ใหญ่ก็เตือนอย่าเข้าไปใกล้นะเว้ยจับไปกินตับกินเด็กกิน อย่าเข้าไปนะเว้ย โอ้ยังนอนอยู่นะครับผมแล้วก็เหม็นมากตรงนั้น สมัยก่อนพื้นมันจะเหม็น นะครับผมแต่ไม่หมดเหม็นพื้นที่มันจะเหม็น ผมเราก็จะวิ่ง ไปโน่นนี่เพราะฉะนั้นเราอยู่ให้เป็นก็เหมือนเนี่ยเปรียบเสมือนมันอยู่อยู่ในโลกแห่งของสายลายมือกากบาท เรื่องภูตผีวิญญาณร้ายเนี่ยท่านอยู่เป็นมันไม่มีอะไรหรอกต่างคนต่างอยู่ แล้วพวกนี้มันกลัวความมืด นะผมเขาก็กลัวความมืดทุกคนกลัวความมืดหมอซันก็กลัวความมืด นะผมใครไม่กลัวความมืด นะผม มองว่าเขาไม่มีตัวตนเท่านั้นนะโอ้โหมันกลัวมากนะ ครับผมผีมันกลัวมากมองไม่มีตัวตน มันคืออากาศธาตุถ้าไปด่าเขานะด่าคำที่เจ็บที่สุด เองไม่มีตัวตน เองมันคืออากาศธาตุ น้ำตามันร่วงเลย <laughs> ผีนี่เลย น้ำตามันร่วงเลยถ้าลองไปด่าเนี่ยมันมันแทงใจดำ ครับผมอะไรที่น่ากลัวที่สุดมันไปสู่นรกภูมิ นะครับ มันไปสู่นรกภูมิมันไปแบบในที่มืดอ่ะมันคือเขาก่อนมันจะตายเนี่ย มันไม่เคยฝึกกรรมฐานเนี่ย มันก็เลยไม่เห็นดวงไฟมันไม่เห็นดวงแก้วมันไม่เคยฝึก เตโชกสินัง ปัทวีกสินังมันไม่เคยฝึกกสิณเลย แล้วผมมันเลยมืดบอด พอพวกนี้พอมันตายเนี่ยมันเห็นเราเนี่ยมีแสงแสงก็คือผู้ปฏิบัติธรรม ครับผมมีแบบเหมือนไอ้พวกถือมีดหมออะไรเงี้ยมันก็จะเห็นเฮ้ยมีแสงมาวิ่งเข้ามากันใหญ่เลยอันนี้เป็นความเชื่อนะ เอาแต่สายลายมือกากบาทไม่ต้องพูดคำว่าเชื่อแล้วงมงายเลยใช้คำว่างมงายร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครไม่เชื่อช่างหัวมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช้คำนี้หมอซันใช้คำนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์จะเจอสายลายมือกากบาทด้วยกันไม่ต้องมาพูดแล้ว นะครับคุยเรื่องเทวดากันแล้ว นะผมคุยเหมือน นะผมเหมือนในแต่งตำรานะผมแต่ว่าแต่จริงไม่จริงเราก็ไม่รู้ก็นั่งคุยกันไปเรื่อย นะครับผมนะนั่งคุยไปเรื่อยนี่หลอกเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะผมแต่ว่ามันหลอกหลอกหรือไม่หลอกเราฟังสองทีก็รู้แล้ว นะครับเพราะว่าสายลายมือกากบาทเราเจอกันมาหมดแล้วพอเจอเราใครจะหลอกเรามันหลอกไม่ได้ นะผมหลอกไม่ได้ไอ้นี่นั่งตีละกาเป็นละครลิง ไหนลองเพ่งดูดิว่ามันมีมีจริงโอ้โหไม่มี ผมมันก็มีมันแต่ส่วนมากมันจะต้องเป็นของจริงมันไม่มีของของปลอมมีน้อยหมอซันบอกให้ไม่มีใครมานั่งทำของปลอม นะของปลอมจะทำไปเพื่อ ท่านลองคิดดูครับแล้วท่านท่านเป็นคนร่างทรง ท่านจะทำปลอมแล้วท่านรู้สึกยังไง เฟลนะเฟลนะ ไม่มีจริงนะว่าแต่ว่าส่วนมากมันมีจริงนะครับร่างทรงมีจริงนะครับบอกไว้ก่อน นะผมไม่เชื่อท่านลองเรียกด้วยด้วยตัวท่านเองถ้าเป็นสายในมือกบาลท่านเรียกเลย เอาเจ้าที่เจ้าทาง เอาในบ้านเรียกเจ้าที่ ใช้คำว่าอนุญาตให้เข้ากายสังขารท่านได้ปุ๊บมาเลย เอาผมเรียกง่ายๆตะโกนไปเรื่อยๆไม่ต้องจุดธูปด้วย เอาง่ายๆเอาเอาแบบขำๆหรือเล่นผีถ้วยแก้วท่านลองเรียกดูมาจริง ของท่านลองมาหมดแล้วผีถ้วยแก้วมานั่งอ่ะลองดูได้ว่ามาจริงป่ะ เรียกมาปุ๊บโอ้โหมาเลย นะผมเพราะฉะนั้นสายลายมือกากบาทเราสื่อถึงเรื่องราวพวกนี้รู้กันอยู่แล้ว เราแค่อยู่ให้เป็นเหมือนยุคเก้าสิบ นะครับอยู่ให้เป็นเหมือนยุคเก้าสิบ นะครับแล้วท่านจะเอาตัวรอดได้สบาย นะครับผมง่ายไหมครับเผลอๆไม่ต้องใช้คาถานะแต่ต้องใช้ ไม่เป็นมันก็ไม่ได้ไม่ต้องใช้คาถาก็อยู่ให้เป็นก็ยกมือไหว้เป็นครับผมแต่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรสู้กับเขาเลยเหรอก็ต้องมีนะครับครับอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวกลุ่มสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ ครับอยู่ให้เป็นนะจ๊ะ ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ลืมไป ลืมให้ นะผมเขาเรียกให้พร ขอให้คุณประสบความสำเร็จขอให้คุณร่ำรวยขอให้คุณถูกรางวัลที่หนึ่งขอให้คุณสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้คุณพบแต่สิ่งดีๆภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายสิ่งไม่ดีออกไปให้หมดไปสิ้นมีแต่ผีดีๆผีดีใส่ชุดขาวแต่บางระวังบางทีผีมันใส่ชุดขาวแต่มันแลบลิ้นอย่างนี้ มันคือ <laughs> เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆท่านควรที่ต้องหลบหลีกซ่อนเร้นให้เป็น นะผมหลบหลีกซ่อนเร้นให้เป็นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้าย ครับโลกนี้เราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกนะครับมิติซ้อนมิติ นะครับผมนะครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีสุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับสวัสดีครับ